เจ้าสุวรรณภูมา ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ณ นครหลวงพระบาง ทรงเป็นโอรสของเจ้ามหาอุปราชบุญคง โดยประสูติแต่เจ้าทองศรี เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งพระราชอาณาจักรลาวหลายสมัย และเป็นนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายของราชอาณาจักรลาว ทรงมีพี่น้องร่วมพระบิดาที่โดดเด่นในประวัติศาสตร์ลาวอีกสองพระองค์ คือ เจ้าเพชรราช ผู้ก่อตั้งลาวอิสระ และเจ้าสุภานุวงศ์ เจ้าชายแดง ผู้นำฝ่ายประเทศลาว ชีวิตในวัยเยาว์ของพระองค์สะท้อนถึงยุคสมัยที่ลาวอยู่ภายใต้การคุ้มครองของฝรั่งเศส พระองค์ทรงได้รับการศึกษาชั้นเลิศ โดยเดินทางไปศึกษาต่อที่กรุงฮานอย และข้ามทวีปไปยังฝรั่งเศส จนสำเร็จการศึกษาปริญญาด้านวิศวกรรมโยธาและไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยปารีส และเกรโนเบิล ซึ่งถือเป็นวิศวกรชาวลาวกลุ่มแรก ๆ ในประวัติศาสตร์ พระองค์กลับมาประทับที่ลาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และทรงเสกสมรสกับหม่อมอาลีน แกล อาลา นักการทูตหญิงลูกครึ่งชาวลาวฝรั่งเศส หย่าร้างเมื่อคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มีพระโอรสและพระธิดารวมสี่องค์ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้คือ เจ้ามังคละสุวรรณภูมา นักเคลื่อนไหวทางการเมืองของรัฐบาลราชอาณาจักรลาวพลัดถิ่น พระองค์กลับมารับราชการในกรมโยธาธิการที่อินโดจีน จนกระทั่งเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อญี่ปุ่นเข้ายึดอำนาจจากฝรั่งเศส และประกาศเอกราชให้ลาวชั่วคราว เจ้าสุวรรณภูมาพร้อมด้วยพี่ชาย คือเจ้าเพชรราช ได้เข้าร่วมขบวนการลาวอิสระ เพื่อต่อต้านการกลับมาของฝรั่งเศส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เมื่อฝรั่งเศสหวนคืนสู่อำนาจ พระองค์ต้องลี้ภัยไปยังประเทศไทย พร้อมกับแกนนำลาวอิสระคนอื่นๆ ช่วงเวลาแห่งการลี้ภัยนี้เองที่ทางสามแพร่งเริ่มก่อตัวขึ้น เจ้าสุภานุวงศ์เลือกจับอาวุธสู้ในป่า เจ้าเพชรราชเลือกยืนหยัดแข็งกร้าว แต่เจ้าสุวรรณภูมาเริ่มมองเห็นว่าการเจรจาประนีประนอมอาจเป็นทางออกที่ดีกว่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากฝรั่งเศสเริ่มผ่อนปรนและมอบอำนาจการปกครองตนเองให้ลาวมากขึ้น เจ้าสุวรรณภูมาตัดสินใจแยกทางกับพี่น้อง และเดินทางกลับเวียงจันทร์ พระองค์เชื่อว่าเอกราชสมบูรณ์จะได้มาผ่านการทูต ไม่ใช่ลูกปืน เพื่อเข้าสู่เส้นทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เจ้าสุวรรณภูมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากพรรคแนวชาติก้าวหน้า จากการชนะการเลือกตั้ง และนำพาลาวได้รับเอกราชสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยห้าสิบสาม และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ยากที่สุดในชีวิต นั่นคือการรักษาความเป็นกลางของลาว พระองค์พยายามดึงฝ่ายประเทศลาวนำโดยน้องชาย เจ้าสุภานุวงศ์เข้ามาร่วมรัฐบาล ท่ามกลางความหวาดระแวงของฝ่ายขวาและสหรัฐอเมริกา พระองค์เป็นนายกรัฐมนตรีจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยที่กระต่ายโดนสโสลิดชนะการเลือกตั้ง และเป็นนายกรัฐมนตรีแทน หลังการเลือกตั้งในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เสด็จเจ้าสุวรรณภูมาก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่ในช่วงหลังเพื่อขบวนการคอมมิวนิสต์ลาวเติบโตขึ้น ทำให้รัฐบาลของพระองค์เริ่มระส่ำระสาย แต่ด้วยนโยบายนิยมเป็นกลางของพระองค์ เจ้าสุวรรณภูมาจัดตั้งรัฐบาลผสมกับขบวนการคอมมิวนิสต์ลาว ที่มีเจ้าสุภานุวงศ์และไกสอนพรหมวิหารเป็นผู้นำ ในมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าสุวรรณภูมาถูกฝ่ายขวาบีบบังคับให้ลาออก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นายร้อยเอกกองแลทำการรัฐประหารยึดเวียงจันทร์เพื่อเรียกร้องให้ลาวเป็นกลางอย่างแท้จริง เหตุการณ์นี้ผลักดันให้เจ้าสุวรรณภูมากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง เพื่อไกล่เกลี่ยศึกสามด้าน คือ ฝ่ายขวา นายพลภูมี ฝ่ายกลาง กองแล และฝ่ายซ้าย สุภานุวงศ์ และมีความพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็อยู่ได้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากเกิดเหตุสงครามกลางเมืองขึ้นมาก่อน รัฐบาลผสมจึงมีเพียงฝ่ายเป็นกลางและฝ่ายขวา สู้รบกับฝ่ายซ้ายคอมมิวนิสต์ แม้จะมีข้อตกลงเจนีวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่นานาชาติรับรองความเป็นกลางของลาว แต่ในทางปฏิบัติ ลาวกลายเป็นสมรภูมิเดือดของสงครามเย็น เจ้าสุวรรณภูมาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เวียดนามเหนือใช้ดินแดนลาวเป็นเส้นทางลำเลียงพล เส้นทางโฮจิมินห์ สหรัฐอเมริกากดดันให้พระองค์อนุญาตให้ทิ้งระเบิดเพื่อตัดเส้นทางนั้น ในช่วงเวลานี้ พระองค์ถูกมองจากฝ่ายซ้ายว่าเป็นหุ่นเชิดของอเมริกา แต่ในความเป็นจริง พระองค์ทรงเจ็บปวดที่ต้องยอมให้อำนาจภายนอกเข้ามา เพียงเพื่อรักษาโครงสร้างรัฐบาลเวียงจันทร์ไว้ไม่ให้ล่มสลาย เจ้าสุวรรณภูมาเน้นย้ำอยู่เสมอ เพื่ออธิบายสถานการณ์ที่พระองค์ต้องยอมให้สหรัฐเข้ามาทิ้งระเบิด มีใจความสำคัญที่สรุปเป็นโอวาทได้ดังนี้
ຄວາມຈິງລະເບີດນີ້ເຮົາຖິ້ມໃສ່ພວກແກວເໜືອ ຕ້ອງເອົາພວກທ່ານແກວເໜືອອອກຈາກສອງແຂວງນັ້ນ ເຮົາຢ່າທີ່ວາງເສົາຖິ້ມລະເບີດ ໃສ່ອົກກັນແກ້ວເລືອດ ຕາບໃດບໍ່ແມ່ນ້ຳເລືອດຍັງຢູ່ໃນພາສາຈັກກັນເຮົາ ແຕ່ຄັນເຮົາບໍ່ຖິ້ມລະເບີດຊະ ເຂົາ ເຂົາກໍມີທາງແປງຖະໜົນຫົນທາງ ເອົາເຫື່ອແຮງເຂົາເຂົ້າມາອີກ ເພື່ອທີ່ມາໂຈມຕີເຮົາ ຕອນນີ້ເຮົາຮັບບໍ່
นี่คือยุคของสงครามลับ ที่ระเบิดนับล้านตันถูกทิ้งลงบนแผ่นดินลาว ภายใต้รัฐบาลที่นำโดยเจ้าสุวรรณภูมา ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รัฐบาลเสด็จเจ้าสุวรรณภูมา ลงนามร่วมกับแนวลาวรักชาติ หรือฝ่ายประเทศลาวคอมมิวนิสต์ ในสัญญาเวียงจันทร์ สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คือการจัดตั้งรัฐบาลผสมแห่งชาติชั่วคราว ซึ่งเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายในการรวมชาติอย่างสันติ เจ้าสุวรรณภูมา นายกรัฐมนตรีจากฝ่ายรัฐบาลเวียงจันทร์ ได้รับบทบาทสำคัญในการผลักดันกระบวนการนี้ สัญญาที่ลงนามกำหนดให้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่มีตัวแทนจากทั้งสองฝ่าย นั่นคือ ฝ่ายรัฐบาลเวียงจันทร์ และฝ่ายแนวลาวฮักซาด หรือที่รู้จักกันในนาม ประเทศลาว ตามขั้นตอนการประนีประนอมนี้ เจ้าสุวรรณภูมาได้ดำเนินการและอำนวยความสะดวกอย่างเป็นทางการ ในการเชิญเจ้าสุภานุวงศ์ ผู้นำสูงสุดของฝ่ายปฏิวัติ กลับคืนสู่เมืองหลวง เวียงจันทร์ เพื่อร่วมก่อตั้งรัฐบาลผสม สองพี่น้องสวมกอดกันที่สนามบินวัดไต สร้างความหวังให้คนทั้งชาติ เจ้าสุวรรณภูมายังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี องค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีถูกแบ่งอย่างเท่าเทียมกันระหว่างทั้งสองฝ่าย เจ้าสุภานุวงศ์ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติเป็นประธานสภาที่ปรึกษาการเมือง สภานี้มิได้มีอำนาจบริหารโดยตรง แต่มีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษาแก่รัฐบาล และมีหน้าที่สำคัญในการร่างโครงการ สิบแปด ข้อ ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญในการฟื้นฟูประเทศ การสร้างสันติภาพ และความเป็นกลางของลาว แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อพนมเปญและไสง่อนแตก ฝ่ายประเทศลาวก็รุกคืบยึดอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างเงียบเชียบ หรือที่เรียกว่า บัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น วันที่ สอง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เจ้าสุวรรณภูมาลงนามในเอกสารลาออก ยุติบทบาทนายกรัฐมนตรี และยุติระบอบราชาธิปไตยในลาวตลอดกาล มีการประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นการสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ แต่ท่านต่างจากผู้นำฝ่ายขวาคนอื่นที่หนีไปฝรั่งเศสหรืออเมริกา เจ้าสุวรรณภูมาตัดสินใจไม่หนี พระองค์เลือกที่จะอยู่ในแผ่นดินเกิดต่อไป รัฐบาลใหม่ สปป.ลาว แต่งตั้งให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาของรัฐบาล แม้ตำแหน่งนี้จะไม่มีอำนาจสั่งการ แต่การที่พระองค์ยังนั่งสูบซิการ์อยู่ที่บ้านพักริมโขง ก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ช่วยลดความตึงเครียดของการเปลี่ยนผ่าน พระองค์ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเรียบง่าย อ่านหนังสือ และต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองบ้างตามโอกาส วันที่ สิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เจ้าสุวรรณภูมาสิ้นพระชนม์อย่างสงบ สิริอายุ แปดสิบสอง ปี รัฐบาลสปป.ลาวจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติที่เมรุกลางสนามหลวงเวียงจันทน์ เป็นการปิดฉากชีวิตของวิศวกร ผู้พยายามซ่อมแซมประเทศที่แตกสลายจนลมหายใจสุดท้าย ประวัติศาสตร์อาจจารึกชื่อเจ้าสุวรรณภูมาในหลายแง่มุม บ้างว่าเป็นผู้ประนีประนอม บ้างว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ตลอดชีวิตของพระองค์ ทรงอุทิศให้กับการพยายามรักษาคำว่าลาว ให้ดำรงอยู่ท่ามกลางแผนที่โลกที่กำลังถูกแบ่งแยกด้วยสีของอุดมการณ์
En mille neuf cent soixante-deux, l'Union soviétique et la Chine ont signé avec nous l'accord de Genève.